อ้าวครับมื้อนี้ทีมงาน nanon พงกันแท้ครับ เสนอเมนูทุบเปะปลาขาวกุล่ามเด้อพี่น้องเอ้ย นำเสนอโดยนัด nanon ว่ากันไปเดี๋ยวหา ห้างมดแดงก่อนมาที่นี่ มันต้องเป็นไก่มูนี่ละ นี่ไผมาขี่ใส่บอบุ ห้างนี้ก็สีหน่อยไม่แน่ เออห้างผีก็ได้นี่คืออยู่คืออยู่ เสือกับบุ้มใจ มันจนครับ มันสิกัดบ่ล่ะเฮ้ย มันกัดด่วน อดเอา เกี่ยวอดเอา
ขอ เหลือเฟือเลย
โอ้